สวัสดีครับนี่คือคิดไซโคเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับได้เวลาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคิดไซโค้งเก่งหลังเกมมีสองคู่เมื่อวานที่ต้องหยิบยกมาพูดคุยพร้อมกับสถิติแล้วก็สถานการณ์หลังจากจบ matchday ที่หกนะครับจ่าฝูงบุรีรัมย์ยังคงอยู่การท่าเรือแรงขึ้นมาแล้วมันจะส่งผลไปถึงในช่วงสุดสัปดาห์นี้ด้วยนะครับวันเสาร์กับวันอาทิตย์บรรดาทีมใหญ่เนี่ยก็จะลงเล่นกับทีมที่มีโอกาสเก็บสามแต้มแต่ว่าบุรีรัมย์กับทางท่าเรือต้องชนกันเองมันก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่จะชี้วัดเหมือนกันนะครับว่าเริ่มจะเข้าสู่การแข่งขันที่เป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นเราจะได้เห็นแล้วครับว่ากลุ่มที่จะต้องเกาะไปในการลุ้นแชมป์และมองถึงเลขที่สองจะมีใครกันบ้างถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราไปดูเกมคู่แรกที่ลงแข่งขันกันหน่อยดีกว่าครับเกมคู่นี้เป็นเกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีครับการเล่นในบ้านของช้างศึกยุทธถีมีแฟนบอลเข้าชมได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับของสุพรรณอยู่ที่ สิบเอ็ด ผ่าน ห้า นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แล้วก็แพ้มา หนึ่ง เกมมี หก แต้มนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้โคราช หนึ่งต่อสอง ส่วนทีมเยือนราชบุรีเพิ่งเล่นไป สี่ เกมเพราะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเกมกับแบงคอกถูกเลื่อนออกไปเพราะว่าฝนตกหนักทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง มี สี่ แต้มอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางดูการจัดทีมเจ้าบ้านอเดบโยกาเดโบวางระบบ สี่ สาม สาม ครับประตูเป็นแพทริกเดโตส่วนแผงหลังกฤษดานนทรัตน์เป็นแบ็คขวาซ้ายใช้ดาสเกะซาโตะคู่เซนเตอร์ณัฐพลมาลาพันธ์กับปิยชนกดาริศส่วนตรงกลางครับเดียโกรอเรนซี่กับลอสเซมี่คาราบูเอที่เกมนี้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมแล้วก็ให้รัชนาถอรัญญไพโรจน์เดินเกมรุกส่วนสามประสานในแดนหน้าสันติภาพราชนิยมกับดานิโลอาเวสยืนเกมด้านข้างแล้วให้ศรีหนาถสุทธิศักดิ์เป็นกองหน้าตัวเป้าส่วนทีมเยือนเกมนี้โค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลจัดผัง สี่ ห้า หนึ่ง ครับแต่การยืนคล้ายๆกันกับของสุพรรณบุรีโดยวางกำพลปฐมอัคกุลเป็นนายด่านแล้วก็ให้ธนาเศรษฐ์สุจริตเล่นแบ็คขวาซ้ายเป็นจิรวัฒน์ทองแสงพราวเซนเตอร์ลุกวูดแลนด์กับปวีตันทเตมีตรงกลางใช้กฤษณนนท์ศรีสุวรรณเล่นร่วมกับกสิเดชเวทยาวงศ์และก็เซบาสเตียนบูทริตส่วนริมเส้นมีสตีเฟนลองจิลกับสรวัตรเดชมิตรแล้วใช้แดเลเป็นกองหน้าตัวเป้าเริ่มเกมนะครับคู่นี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับเปิดฉากใส่กันเลยแต่กลายเป็นสุพรรณเจ้าถิ่นได้เฮก่อนนาทีที่ สิบเจ็ด จากการโต้ขึ้นมาทางซ้ายดานิโลครับหลุดเข้าไปในเขตแล้วก็หักมาให้กับรัชนาถที่กำลังจะยิงแต่ถูกปวีตามมาขวางไว้บอลมันเลยไปเข้าทางปืนของศรีหนาถวิ่งมาซัดเต็มข้อตรงนี้บอลสายด้วยนะครับชนิดที่กำพลเนี่ยไม่ต้องขยับเลยเกมก็ยังสนุกตื่นเต้นต่อครับนาที สามสิบแปด ราชบุรีก็ส่งกิติศักดิ์เจมอุดมลงมาแทนที่ของลุควูดแลนด์แล้วก็มามีลุ้นตีเสมอนาทีที่ สี่สิบลองจีรับบอลจากแดเลแล้วหลุดเข้าไปในเขตโทษก่อนหาจังหวะซัดเน้นๆบอลติดเซฟของเดโต้ออกหลัง สู้กันต่อในช่วงครึ่งหลังครับเล่นมาได้ห้านาทีสุพรรณเกือบได้เพิ่มเหมือนกันฟรีคิกริมเส้นเกือบจะมุมธงแล้วก็เป็นรัชนาที่หลอกยิงบอลโค้งข้ามมือของกำพลไปแล้วแต่ยังมีคานช่วยเอาไว้ครับเกือบได้ซัดสามเกมติดแล้วสำหรับรัชนาถราชบุรีก็ลงมาครึ่งหลังดูจะคึกคักมากนะครับนาทีห้าสิบสี่พวกเขาตามตีเสมอสำเร็จจากการขึ้นเกมของลองจิวทางขวาและก็ไหลเข้าไปให้แดเลในกรอบเขตโทษหาเหลี่ยมเปิดเรียกเข้ากลางกฤษดาหุบเข้ามาสกัดแต่ไม่ดีบอลไปเข้าทางของกฤษณานนท์ยิงจ่อๆผ่านตัวของเดโต้ตุงตาข่ายและมาถึงนาทีที่แปดสิบเอ็ดราชบุรีพลาดได้ประตูอย่างไม่น่าเชื่อครับจังหวะของสิริโชคกันหนูที่เพิ่งจะลงมาจ่ายให้กับธนาเศรษฐ์ที่วิ่งเติมมาสุดเส้นหลังเปิดยัดไปเสาแรกแดเลยิงไขว้บอลมันผ่านประตูออกหลังไปนิดเดียวครับช่วงทดเจ็บนี้ก็แลกกันสนุกต่อเนื่องนะครับนาทีที่เก้าสิบเอ็ดเป็นทีของสุพรรณบ้างนราธิปเครือรัญญาตัวสำรองตัดบอลเข้าเขตโทษให้กับดานิโลจับบอลแรกสวยแล้วนะครับแต่จังหวะยิงไปติดเซฟของกำพลแล้วเด้งมาโดนดานิโลออกหลังจบเก้าสิบนาทีคู่นี้แบ่งแต้มกันไปเป็นเกมที่ทั้งสองทีมใกล้เคียงกันมากและก็ไม่อยู่กับร่องกับรอยทั้งคู่ยิ่งเจ้าบ้านลูกทีมของอเดบาโยเวลาดีก็ดีใจหายครับใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัวดูนักเตะชอบแบกน้ำหนักเล่นมากกว่าแต่พอเจอตัวเท่าๆกันก็เล่นอีกแบบหนึ่งสถิติทุกอย่างจึงแทบจะไม่หนีและก็ไม่ส่งผลต่อรูปเกมเลยแม้ว่าทีมเยือนราชันมังกรจะมีการต่อบอลที่มากกว่าที่จำนวนสามร้อยเจ็ดสิบสามต่อสองร้อยห้าสิบเก้าครั้งแต่สุดท้ายครับเกมนี้วัดกันที่การโยนเข้าใส่ได้บอลยาวและการเปิดจากด้านข้างซึ่งเป็นธรรมชาติเกมบุกของทั้งสองทีมแม้ว่าราชบุรีจะทำได้ดีกว่านิดหน่อยคือยี่สิบต่อสิบเจ็ดครั้งแต่สุดท้ายเกมรับของสุพรรณที่มีแนวรับทั้งณัฐพลมาลาพันธ์และปิยชนกดาริฟที่เล่นลูกหม่งได้ดีก็ช่วยเก็บตกได้หมดด้วยสถิติ สิบเจ็ดต่อสิบสอง ครั้งแถมยังช่วยกันเคลียร์บอลรวมกันอีกสิบหกครั้งด้วยส่วนอีกหนึ่งวิธีการคือใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นต่างชาติทั้งทีมช่วยเก็บบอลแล้วก็หาจังหวะทะลุทะลวงทำให้เกิดการดวลกันในสนามในสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งรวมกันทั้งสองทีมด้วยจำนวนถึงหนึ่งร้อยสี่ครั้งขณะที่ทางฝั่งราชบุรีไปไปมาดูน่าเป็นห่วงนะครับเหมือนหาจุดเปลี่ยนยังไม่เจอทั้งที่ออกสตาร์ทซีซั่นได้ดีแต่พอเจอทีมใหญ่ผ่านไม่ได้เหมือนต้องกลับมาเริ่มต้นเรียกความมั่นใจกันใหม่ซึ่งสิ่งที่น่าเสียดายก็คือ feeling และก็ประสบการณ์ที่ได้มาจากการเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ดูเหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนักนอกจากการได้ pre-season ก่อนหลายๆทีมส่วนวิธีการในเกมรุกตอนนั้นไม่ได้ทำกันเท่าไหร่ครับเพราะเน้นแต่เกมรับเป็นหลักและที่สำคัญก็คือตัวต่างชาติที่มาทดแทนของเก่าสุดท้ายแค่ลองจิวกับแดนเลที่คิดว่าจะน่ากลัวก็ยังไม่เพียงพอเป็นฟุตบอลที่ต้องจับจังหวะของตัวเองอีกสักพักซึ่งมันแปลกจริงๆส่วนคู่ต่อมาครับขึ้นเหนือไปที่สนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีกันบ้างคู่นี้ก็เป็นการเจอกันของเชียงใหม่ยูไนเต็ดกลับมาเฝ้าบ้านรับมือกับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี แฟนบอลเข้าชมได้แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับโดยเจ้าถิ่นสร้างผลงานเซอร์ไพรส์ในเกมล่าสุดบุกไปคว้าชัยเหนือสมุทรปราการซิตี้มา สามต่อหนึ่ง ก็ทำผลงาน ห้า นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง มี ห้า แต้มรั้งอันดับ สิบสี่ ของตารางส่วนท่าเรือ ฟอร์มล่าสุดเปิดบ้านชนะเมืองทอง หนึ่งศูนย์ ภาพรวมคือชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เก็บได้ แปด แต้มอยู่อันดับที่ ห้า เรามาดูการจัดทีมดีกว่าครับเจ้าบ้านเชียงใหม่ของทางโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพไม่สามารถใช้งานยานิกโบลี่เพราะว่ายืมตัวมาจากการท่าเรือระบบก็เป็น สาม สี่ สาม ครับประตูเป็นนนท์ม่วงงาม สามกองหลังเอฟซันปาติซิโอยืนตัวสุดท้ายขนาบข้างด้วยทศพลลาเทศอดีตเด็กเก่าการท่าเรือแล้วก็อาทิตย์ดาวสว่างส่วนริมเส้นขวาถวิลบุตรสมบัติซ้ายก็กรกฎวิริยะอุดมสิริตรงกลางววรตาปลากับเซคิโอเอสคูเดโรและก็ใช้คัฟฟ้าบุญมาตุนกับสหรัฐกัญญาโรจน์สนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างเมวินเดอลูส่วนฝั่งท่าเรือครับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนไม่มีการนรินทร์ถาวรศักดิ์ที่บาดเจ็บศีรษะแตกแล้วก็ดั้งจมูกหักเมื่อเกมที่แล้วข่าวดีครับก็ยังมีกลับมาเมื่อจตุรพัฒน์สัตธรรมพ้นโทษแบนพร้อมลงสนามระบบการเล่นก็ออกเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูวรวุฒิศรีสุภาโดยมีฟิลิปโรเลอร์กลับมาเล่นแบ็คขวาแบ็คซ้ายเป็นหน้าที่ของจตุรพัฒน์แล้วก็วานดาบิดโรเชล่ากับวรวุฒินามเวชจับคู่เซนเตอร์มิดฟิลด์ตรงกลางครับโกซุนกีกับศิวกรจักขุประสาทมีประกรณ์เปรมพักขึ้นเกมทางฝั่งขวาบดินทร์ผาลาทางซ้ายและก็ใช้เซคิโอโซเรสขับเคลื่อนเกมหลังเนลสันโบนิยาเริ่มเกมท่าเรือชื่อชั้นดูเหนือกว่านะครับแต่ว่าเกมไม่ได้เหนือกว่าเลยส่วนเชียงใหม่เองเกมนี้เนี่ยเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองวิ่งสู้ฟัดหน้าดูแล้วสู้เต็มที่แต่พอผ่าน สิบห้า นาทีแรกเกมต้องหยุดนะครับเพราะว่าสองกองหลังเชียงใหม่อย่างทศพลปะทะกับเอฟซันในจังหวะขึ้นแย่งโหม่งแล้วเจ็บทั้งคู่เอฟซันดูจะหนักหน่อยนะครับเพราะว่าศีรษะแตกแล้วก็เล่นต่อไม่ไหวต้องส่งศิริศักดิ์ไฝดงกัปตันทีมตัวจริงลงมาแล้วขยับอาทิตย์ไปยืนเป็นตัวสุดท้ายแทนเกมก็ยังสู้กันอย่างสนุกต่างฝ่ายต่างพยายามสร้างโอกาสลุ้นประตูจนเข้าสู่นาที สามสิบเจ็ด เกมหยุดอีกรอบครับคราวนี้มีการเช็คจุดโทษจากจังหวะเตะมุมของการท่าเรือวรวุฒิกองหลังท่าเรือกับบวรพยายามจะเข้าหาบอลต่างฝ่ายต่างล้มด้วยกันทั้งคู่ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยจากภาพช้าถ้ามองกันเผินๆเนี่ยเหมือนบวรจะไปดึงวรวุฒิฝ่ายเดียวแต่พอดู วี เอ อาร์ แบบละเอียดแล้วดูหลายๆรอบก็คือต่างฝ่ายต่างดึงกันนะครับฉุดกันทั้งคู่ผู้ตัดสินไปดูจอด้วยตัวเองและก็พิจารณาว่าแบบนี้ไม่ใช่การฟาวล์อย่างที่เขาตัดสินตั้งแต่ตอนแรกก็เลยยกเลิกจังหวะนี้ไปหลังจากนั้นเกมยังเดินต่อและการท่าเรือน่าได้ประตูที่สุดเลยนะครับจังหวะนี้เพราะว่าโซเรสเนี่ยขึ้นหม่งทีแรกไม่ได้แต่บอลไปโดนผู้เล่นเชียงใหม่แล้วไปเข้าทางเขาอีกครั้งคราวนี้ได้ซัดเต็มแรงแต่กรกฎไม่รู้มาจากไหนนะครับเข้ามาบล็อกลูกยิงออกหลังอย่างหน้าตาเฉยเลยครับทำให้ ศูนย์ศูนย์ ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกครึ่งหลังเชียงใหม่ของทางโค้ชอั๋นก็ลงมาสู้สุดใจเหมือนเดิมมีจังหวะเสียลุ้นทำประตูส่วนท่าเรือเองก็ยังคงสร้างโอกาสเข้าทำเพื่อหวังประตูขึ้นนำเหมือนกันต่างฝ่ายต่างมีลุ้นจนกระทั่งนาที หกสิบหก ประตูแรกของเกมมาจนได้ครับสิงห์เจ้าท่าได้เฮเมื่อบดินทร์วางบอลยาวไปให้กับปกรณ์เอาบอลลงสวยมากแล้วก็มีเวลานิดนึงครับแต่ก็เปิดเร็วเข้าไปเสาสองให้กับบุริยาชาร์จจ่อๆเข้าประตูไป และสกอร์ไหล สองศูนย์ ด้วยนาที เจ็ดสิบสอง เป็นการโต้กลับโซเรสแทงบอลให้กับบดินทร์หลุดไปถึงเส้นหลังและก็ตบกลับมาให้กับโกซุนกีวิ่งมายิงเน้นๆเข้าไปนาที แปดสิบหก ครับเชียงใหม่เกือบจะตีไข่แตกลูกเตะมุมของกรกฎเปิดเข้ามาเสาสองการตะพงมงไปชนเสาบอลตกลงมาท่าเรือยังเคลียร์กันไม่ขาดแล้วไปเข้าทางของศิริศักดิ์ยิงสวนอีกทีนึงบอลก็ไปชนคานอีกนะครับไม่เข้าสักทีนึงแล้วช่วงท้ายนาทีที่ เก้าสิบเอ็ด มีจังหวะที่เกมต้องหยุดเมื่อชับปุยเนี่ยได้บอลหลุดเข้ามาในเขตโทษและปะทะกับอาทิตย์คือจังหวะนี้เนี่ยชับปุยเตะบอลยาวส่วนอาทิตย์ก็สไลด์เข้ามาบล็อกเป็นจังหวะการปะทะกันในเกมนะครับแต่ผู้ตัดสินได้สัญญาณจาก วี เอ อาร์ ก็ต้องมาเช็คว่าการปะทะจังหวะนี้มันเข้าข่ายใบแดงไหมสุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะครับจบเกมเป็นการท่าเรือบุกชนะ สองศูนย์ สิ่งที่ผมเห็นจากคู่นี้ก็คือวิธีการเข้าทำครับถ้าถามว่าเชียงใหม่ยูไนเต็ดสู้ได้ไหมคำตอบคือสู้ได้เพราะโอกาสยิงทั้งหมดต่างกันแค่ครั้งเดียวคือ สิบสามต่อ สิบสี่ ครั้งเพียงแค่จังหวะสุดท้ายความชัดเจนเป็นของท่าเรือในแต่ละพื้นที่ดูรู้เลยนะครับว่าเขาซ้อมเตรียมการกันมาดีและเจ้าบ้านไปเสียจังหวะฟาวง่ายหน่อยถึง สิบแปด ครั้งซึ่งถ้าเกิดมองจากตัวเลขนี้ทั้งเกมไม่เยอะหรอกครับแต่บังเอิญท่าเรือเนี่ยดันฟาวน้อยมากแค่ห้าครั้งเกมจึงค่อนข้างจะไหลลื่นกว่าในจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกแล้วก็เสียบอลกลางทางน้อยเลยไม่จำเป็นต้องตัดเกมขณะที่ความแม่นยำในการจ่ายบอลแม้ว่าท่าเรือจะทำได้ดีกว่า สี่ร้อยเก้า ต่อ สองร้อยเก้าสิบแปด ครั้งแต่ชัยชนะในเกมนี้มันวัดกันที่บอลด้านข้างครับผู้เล่นทีมเยือนเก๋ากว่าในการเลือกจังหวะเล่นโดยสู้กันที่การสวิตช์บอลเปลี่ยนแกนข้ามไปมาด้วยกันทั้งคู่แต่ความหลากหลายของแนวรุกท่าเรือมีการเล่นร่วมกันทั้งหน้าลายแล้วก็หลังลายกองหลังของเจ้าถิ่นได้ดีนำมาซึ่งสองประตูซึ่งจังหวะการจบสกอร์เนี่ยมันลงล็อกแบบพอดิบพอดีทำให้สุดสัปดาห์นี้น่าติดตามมากนะครับว่าการกลับไปต้อนรับบุรีรัมย์ที่แพทสเตเดียมจะดุเดือดขนาดไหนในช่วงเวลาที่ทั้งสองทีมกำลังเข้าฝักด้วยกันทั้งคู่ดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับหลังจากผ่านหกเกมเป็นส่วนใหญ่ปรากฏว่าบุรีรัมย์นำเป็นจ่าฝูงต่อสิบสามคะแนนแล้วก็ตามด้วยการท่าเรือที่แรงขึ้นมานะครับสิบเอ็ดแต้มเท่ากับทางเชียงรายแต่ลูกได้เสียดีกว่าบวกอยู่สี่ส่วนเชียงรายเนี่ยบวกอยู่สามอันดับสี่ สิบแต้มนะครับก็คือแบงคอกแต่มีเกมตกค้างอยู่หนึ่งเกมนั่นหมายความว่าถ้าเกิดแบงคอกสามารถเก็บสามคะแนนได้พวกเขาก็มีโอกาสนะครับที่จะเบียดขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งรองจ่าฝูงได้เหมือนกันส่วนท้ายตารางนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่อันดับสุดท้ายมีสี่แต้มรองบ๊วยเนี่ยเป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่เหมือนกันมีห้าคะแนนเท่ากับประจวบโปลิสเทโรและก็ราชบุรีแต่ว่าสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยประตูได้เสียติดลบเยอะที่สุดแต่ว่าก็ยังคงมองได้อีกไกลสำหรับสถานการณ์ในการลุ้นหนีตกชั้นเพราะว่าคะแนนตอนนี้โซนท้ายตารางเนี่ยก็ไม่ได้น้อยกว่าทีมหัวตารางมากนักห่างกันเพียงแค่สามแต้มสี่แต้มเท่านั้นกลับมาที่เรื่องของบอลไทยในช่วงท้ายกันหน่อยนะครับใคร ที่ติดตาม เอ ไอ เอส Play ก็อย่าลืมนะครับใช้เครือข่ายของ เอ ไอ เอส ดูฟรี หกร้อย แมตช์แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากดูแล้วใช้เครือข่ายอื่นคุณดูได้แค่สองร้อยแมตช์ฉะนั้นไปรับซิมฟรีได้เลยนะครับมีแจกอยู่ใครสนใจก็เข้าไปติดต่อขอรับ The One SIM จาก วัน ทู Call ห้า จี ที่ เอ ไอ เอส Shop เอ ไอ เอส Televis แล้วก็ เอ ไอ เอส Buddy ได้เลยนะครับดูเงื่อนไขการรับซิมฟรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอส ดอท ที เอช สแลช ฟรีซิมฟุตบอลส่วนโปรแกรมในการถ่ายทอดสดหรือว่ารายการต่างๆดูได้เลยนะครับที่แอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play เว็บไซต์ของ เอ ไอ เอส และก็ Facebook เอ ไอ เอส Play ฟุตบอลคุณติดตามได้เลยครับหกร้อยแมตช์ฟุตบอลไทยลีกหนึ่ง สอง สามบอลถ้วยทั้ง เอฟ เอ ครับทั้งลีกครับทีมชาติบอลชายบอลหญิงและก็ฟุตซอลซึ่งเพิ่งจะเปิดตัวเป็นสมาชิกใหม่ของ เอ ไอ เอส Play ติดตามฟุตซอลลีกได้นะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้ด้วยและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ